สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีแมวบองโปนกบกรุบเนียบัตร หนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้มาแก้เมื่อยนำกันครับผมขออนุญาตดื่มจังหน่อยได้พี่น้องเด้อมื้อนี้โซจูครับผมกินกับอัน ของดิบๆข้าวๆเนาะต้องตัดด้วย โซจูจังหน่อยพี่น้อง มันจังสีเข้ากันนะครับผมต้องขออนุญาตพี่น้องจังหน่อยนะครับเนาะมาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง มื้อนี้ก็เฒ่าแก่ครับผมเพิ่นเอาปลามาฝากพี่น้องนี่ครับจานใหญ่ๆเพิ่นหั่นตอนใหญ่ครับเฒ่าแก่ เพราะว่าน้องสาวกับ น้องเขยเพิ่นมักไปตกปลาพี่น้องนี่ก็ติดทะเลนะครับเนาะปลา นี่แหละปลาที่เพิ่นมักกินนะพี่น้องที่เกาหลีเพิ่นมักกินกัน มาครับแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์น้ำจิ้มก็ นี่ครับแม่บ้านเพิ่นจัดให้ ไอเป็นน้ำส้มนะพี่ส้มๆออกส้มๆซอสนะครับผมแล้วก็นี่สวีก็ ซอส เตรียมการผักก็สลัดเช่นเคยครับ ว้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้จัดเมนูปลาดิบนะครับผม แซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง เมนูของโปรดของ พี่น้องเกาหลีเพิ่น มักครับ เพิ่นเอามาฝากเลยพี่น้อง นี่ น้องเขยเพิ่นมักไปตกปลากับน้องสาวเพิ่น โอ้ได้การ เดี๋ยวขอตะวางตะเกียบก่อน เอาพี่น้องจวดนำกันมื้อนี้ครับผมกับหนุ่มสุรินทร์ แกเมื่อยแกเมื่อยไหมครับผม มันจะเข้ากันพี่น้องเพราะว่าไอ้ปลาดิบเนี่ยมันต้องตัดไปซอยจูจังหน่อยมันจะไปนำกันมาครับจวดนำกันพี่น้อง โอ้หวานมาก แอมคลั่งหวานมากภาษาเขมรกับแอมคลั่งพี่น้อง มาเด้อแมวบางโอนมหบไตรเช่า ไตรเช่าภาษาเขมรกับปลาดิบนะพี่น้อง ไตรเช่าปลาดิบ โอ้ ขออีกจักบก กำลังข้าวอยู่พี่น้องได้กินข้าวข้าวเปิดซ่าน มาครับผมจวดนำกันครับผม โอ้ หวานมาก ดีกีบ่หลายนะพี่น้องเนาะ จวดคือบอกสองซ่าหวานเฮ้าคือสิบาททอง อันนี้ประมาณ สิบเจ็ด สิบเก้านะครับฟ้าแดงก็ประมาณสิบเก้า ยี่สิบอันนี้ก็สิบเจ็ดกว่า เบิ่งกัน เฒ่าแก่เพิ่นหั่น ชิ้นใหญ่ครับพี่น้องมาครับแซ่บๆกัน โอ้ยใส่สบีหนักๆจังหน่อย นี่พี่น้องย่อยติ้งๆ อือหือ อืม อร่อยมาก อือหือ ขึ้นหัวดังเลยพี่น้อง ขึ้นหัวดังซึนๆเลย โอ้จี๊ดเลยพี่น้อง อืมผักแต้มฮะ ว่อนท้องก็บาบเลย จวดทั้งกันพี่น้องปลาดิบ แต่เขาเอิ้นซื้อปลายังเอิ้นบ่ถือพี่น้องเอิ้นบ่เป็นบ่ฮู้ จะได้กินตลอดเขานำมาฝากตลอดอ่ะ อืมหอมมาก สลัดกับกำลังงามถือฝนไปนี่โอ้โห พี่น้องชิ้นใหญ่ๆนี่ครับ ซอสก่อนจะกินก็ซอส นี่แหละครับซอสแล้วก็สบี อือหือ อร่อยมาก ในบ้านเพิ่นไปแช่ตู้ไว้โอ้ เย็นแบบนี้มันก็ แซ่บเนื้อมันนุ่มพี่น้อง อืมอร่อยมากเลย จะแจ่วเหมือนกันพี่น้อง เกี่ยวเมื่อยเกี่ยวเมื่อย เมื่อขวดนี่ก็ไปบ่เป็นแล้วพี่น้อง <laughs> วิ่งเลยเนี่ยหนุ่มสุรินทร์ ข้อ ข้ออ่อนพี่น้องข้ออ่อน ช่วงนี้ข้ออ่อน จวดน้ำกันครับผม กับ ปลาดิบแซ่บๆพี่น้อง โอ้สุดยอด แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเบิ่งเพิ่นหั่นโอ้ยแม่ใหญ่สี หั่น ตอนว่ามันใหญ่ครับ โอ้โห เอาแบบสุดๆเลยเอาแบบจี๊ดๆพี่น้อง แบบขึ้นสมองไปเลยนี่ครับสบี อืม อือหือ อันนี้กินกินประจำมันก็เลยพอได้นะพี่น้องคำว่ากินใหม่ๆนะโอ้โหน้ำตาแตก คุ้มขมับแลนเลยนะ อืมอร่อยมาก แซ่บสองสองสองแบบพี่น้อง แบบหนึ่งเพื่อนอะไรกินกับซอสนี่ก็เข้ากันนะครับซอส เอาชิ้นหน่อย อันชิ้นใหญ่ก็ดอกมันใหญ่ก็ได้ นี่ครับพี่น้อง อืม อร่อยมาก ผักซีซะหน่อย ที่หอมดีพี่น้อง อันผักของ มักนุ่มสุรินทร์นี่ไหม เบิดเลยพี่น้องเลยเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง โอ้เสียดาย เนี่ยมันมันต้องถอน มันเด็ด ปลูกบัวลายนะพี่น้องว่าง่ายๆว่าปลูกบัวลาย หอมมากขมติ้ว กำลังงามพี่น้อง สลัดกำลังงามเลย เนื้องามมากครับพี่น้องเขาหั่นแต่ว่ามันใหญ่เราหั่นใหญ่กว่า เจ้าแก่
ของความหนา
อืมหั่นหนาหมด หั่นเขาต้องหั่นบางๆนะพี่น้องกินกับผัก ห่อนะครับคือเมี่ยงกันสินะเขากินกัน แล้วก็เรากึบอือหือ เข้ากันก็โซจู อืมขึ้นสมอง อร่อยมาก มาข้าวเลยพี่น้องปลาทะเล บ่คือปลาน้ำจืดบ้านเฮาเนาะปลาน้ำจืดบ้านเฮาต้องเฮ็ดแบบรสจัด ขันมดแดงใส่จังซั่น แต่อันนี้ปลาทะเลน้ำเลิกนี่มันโอ้โหเนื้อมัน ราคาแพงมากนะพี่น้อง ในร้านนี่แพงมาก จวดน้ำกันกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง โอ้โห แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายจะไงเจริญแมวบางปูนมาเด้อหก ไตรเช่าของหนุ่มสุรินทร์มาเด้อกินปลาดิบกับหนุ่มสุรินทร์สาเขมรนะครับ โอ้ อืม มันซิเซอร์ มันซิเซอร์กับโอ้แซ่บหลายนะพี่น้องภาษาเกาหลีมันซิเซอร์ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บแห้ง ว้าวมันซิเซอร์ ว้าวจวดจวด ภาษาเกาหลีว้าวจวด ถือไปพี่น้องวิ่งนิดนึงเดี๋ยวนี้เมื่อเครื่องขวดวิ่งนะหนุ่มสุรินทร์ ข้ออ่อนพี่น้อง นี่ครับเยิ่มๆเลย จวดพี่น้องจวด มาเด้อพี่น้อง ทั้งไทยทั้ง ฝั่งลาวทั้งยุโรปทั้งทั่วโลกนะครับมาเมื่อนี้มากินปลาดิบกับหนุ่มสุรินทร์ มามา ขึ้นหูดังดีครับพี่น้องเลย โอ้แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย มาเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย นานๆที่แล้วครับปลาดิบอัน น้องเพิ่นนานๆเพิ่นเอามาฝาก เดี๋ยวอัน เมนูนาสิ แม่บ้านเพิ่นว่าสิจัด ลาบปลาพี่น้องลาบปลาให้พี่น้องชมนะครับผม พอเพิ่นเอามาฝากคือกันปลาเดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นสิจัดลาบให้ เดี๋ยวถ้าชมคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อลาบปลาครับผม ปลา โอ้เพิ่นเอามาสามสี่ตัวพี่น้องมีตัวใหญ่ๆอยู่ อันนี้มาแซ่บกับปลาดิบก่อน อร่อยมาก เจออันสลัดของมักขมๆจังหน่อยครับ โอ้ขึ้นสมองครับพี่น้อง จี๊ดเลย สวงวะเลยเป็นหวัดเนี่ยมันกินสบีพี่น้องเลย สวง หนุ่มทะเลในห้าวพักมักพักพักพี่น้องเลย มันถือขิ้งครับผัก สดๆปลอดสารพิษ อ่าน้ำตาแตกเลยพี่น้องเลย ขึ้นสมอง อืมจิ้ม สองแบบสองรสแซ่บทั้งสองอย่าง โอ้ ไม่ก็อัด แซ่บหลายพี่น้องเลย อืมเบิ่งเพิ่นหั่น บ่อยากกินชิ้นใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งอู้หูเอาเอาซะหน่อยเอา ใหญ่ครับไม่ใหญ่ หั่นอุบาทอุเวียเขาหั่นบางๆสไลด์บางๆมันจังแซ่บคือร้านที่เขาขายเขาสไลด์บางๆพี่น้อง บัดกินแล้วมันอืออันนี้แบบอือ ตัวหนึ่งเกือบหมด โอ้หึนมากเลย หึนมากเลยขึ้นสมองเลย อืม ขออีกจักโบก ของคู่กันพี่น้อง กินปลาดิบมันต้องโซจูพี่น้อง จวดน้ำกันครับผม โอ้แซ่บหลายพี่น้อง ครับผมก็ฝากช่องน้อยๆนะครับเนาะของลุงสุรินทร์ Channel ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์นำเนาะครับผม คลิปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องกู้หูวิ่งเลย เกือบสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ